ในศพอยู่แถวไหนวะเอ้ยศพบอสไอโตะหายไปไหนแล้ววะเนี่ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่เดี๋ยวเราจะกดแล้วกันนะเราจะกดกินนะผมก็โอ้โหดูดิเฮ้ย อ่าโอเคผมก็ต้องซื้อฟังแล้วก็ท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมเอสแซมที่เดิมเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องซีผมอ่ะวันนี้ผมจะมาทดสอบหรือว่าเขาเรียกว่ามาเขาเรียกว่าอ่ามาทดสอบให้ดูนะว่าถ้าฝั่งของเจ้าบอสเอโตเนี่ยเวลาฆ่าหรือว่าเวลาเราฆ่าเสร็จเนี่ยมันจะมีศพเขาเรียกเป็นศพล่องหนและเวลาเรากินศพล่องหนนั่นน่ะเราจะได้ RC เซลอยู่ที่หนึ่งแสน RC เซลหรือเปล่าซึ่งมันมีเด็กมาเป็นช่องพี่ว่าพี่พี่พี่ลองฆ่าบอสเอโตดีเวลากินบอสเอโตเนี่ยมันได้ RC เซลหนึ่งแสน RC เซลแล้วก็ตอนนี้คนได้โคจานเพียบเลยเพราะว่าไอ้เจ้าบอยโตนี้นะครับซึ่งอันนี้พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าข่าวลือนะเพราะว่าวันนี้พี่ไม่ได้ลองเลยก็วันนี้จะมาลองแล้วก็มาทดสอบให้ดูแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงนะผมเรามาลองกันเลยนะครับโอเคผมขั้นแรกพี่จะเอาเออเขาเรียกว่าใช้เขาเรียกดาบไอ้คุระในในการฆ่าบอยโตผมก็ที่พี่จะฆ่ามันอ่ะพี่ใช้เขาเรียกว่าดาบล่างสอนผมดาบไอ้เนี่ยผมไอ้ดาบสองสองมือนะและพี่กด skill ตัว F ผมแล้วก็รอจังหวะเอ่อล่อให้บอสเจ้าบอยโตแต่ผมมันมาอยู่ตรงนี้ผมมาอยู่ตรงถังขยะเลยผม ตายเลยเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคผมพอหลังจากที่เราล่อให้มันมาอยู่ตรงถังขยะแล้วใช่ผมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี safe zone อยู่นะผมตรงเขาเรียกว่าตรง anti-code นะซึ่งพี่เคยสอนผมก็ให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อกด skill ตัว F ผมใส่มันปุ๊บแล้วก็เราก็เข้าผม แล้วก็รอจังหวะตอนที่มันยิงเสร็จแล้วกด skill ตัว F ใส่มันหนึ่งทีแล้วก็ออกครับผมแล้วก็ผมยิงเสร็จแล้วก็กด skill ตัว F ไปอีกทีผมก็คือเป็นการตีเรื่อยเป็นการตีฟรีผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นจุด bug ของเกมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าแอดมินเขาจงใจหรือเปล่าแต่ว่าคืออันเนี้ยคือมันทำง่ายมากแล้วก็คือไงบอยโตะมันมันไม่สามารถทำอะไรอะไรเราได้ยกยกเว้นว่ามันจะยิงโดนเราผมแต่ว่าคือพอมันจะยิงโดนเราอะแล้วก็หลบเข้า safe zone เลยผมเพราะว่า safe zone เนี่ยคุณสมคุณสมบัติของมันแล้วคือ มันจะไม่มีใครสามารถทำ damage อะไรได้ใน safe zone ผมอันเนี้ยผมเป็นคุณสมบัติของมันนะก็มันเป็นเรื่องดีผม <laughs> เป็นเรื่องดีมากๆเดี๋ยวเราจะ skill ใส่มันเลยแล้วกันนะก็พี่จะลองแล้วกันผมลองเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายผมก็คืออันเนี้ยจริง ๆ มันมีอาวุธไอหลายอย่างนะที่สามารถฆ่าได้แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นแนวง่ายที่สุดแล้วผมสำหรับอาวุธที่มันมีระยะไกลอย่างเนี้ยก็อย่างเช่นของพวกกูเนี่ยก็สามารถทำได้ก็อย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็นปีกของโทกะอาปีกเป็นไม้กาย แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรบ้างบะ <laughs> ไอทาคิซาวะเออก็สามารถทำได้แล้วก็เขาเรียกเป็นโคชิก็สามารถทำได้แล้วก็อะไรอีกวะคือของของกูนี่พี่ไม่ค่อยทราบเหมือนกันแต่ว่าที่รู้คือของกูเนี่ยมันยังไม่มากนะแต่ว่าที่มันมีระยะไกลก็คือส่วนมากอะอาวุธไหนที่มันมีมีมีระยะไกลแบบ คือไม่ต้องไกลมากให้แบบมันพอกลางๆวันนี้มันก็สามารถฆ่าบอสเซโตะโดยการที่ทำสูตรแบบนี้ได้แล้วผมมันก็เป็นสูตรเคล็ดลับของพี่แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่าดูดิโอ้โหนี่ออกไปเมื่อกี้พลาดออกนิดนึงเนี่ยหลอดเหลืองเนี่ย <laughs> คือมันตีแรงมากนะเจ้าบอยโตะเนี่ยเรา เดี๋ยวเราจะลองไปดูหลอดเลือดให้แล้วกันว่าหลอดเลือดถึงไหนละโอเคผมตอนนี้หลอดเลือดมันถึงมาถึงผมเขาเรียกว่าประมาณลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะโอเคก็คือมันไม่นานแล้วผมถ้าหากว่าเรามีค่า damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะหรือว่า หนึ่งพัน ขึ้นผมตอนนี้น้องเขามี damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะเพราะว่า skill ตัว F เป็น skill ultimate ผมมันทำให้แรงขึ้นนะไอ้ skill ตัว F เนี่ยเห็นไหมพอเรายิงปุ๊บเนี่ยเราก็ถอยผมแล้วก็ยิงปุ๊บแล้วก็ถอยผมรอจังหวะนั้นที่ศัตรูมันยิงมาเนี่ยพอมันยิงเกตนี้เราก็ออกไปยิงแล้วผมอ่ะแล้วก็เราก็สามารถยิงออกออกไปยิงได้อีกทีผมอ่ะออกไปยิงปุ๊บแล้วเราก็ยิงเอื้อตาย <laughs> พลาดก็เมื่อกี้พี่พลาดนะผม <laughs> โคตรเถื่อนเลยก็คือตอนเนี้ยพี่ได้เขาเรียกว่าเป็นข้อสรุปแบบผมเวลาสมมุติว่าเรายิง skill F หนึ่งทีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรายิงให้ดูว่าพอเรายิง skill F ปุ๊บเนี่ยให้เราถอยมาผมแล้วแล้วก็เราก็รอให้มันยิงครับผมรอให้มันยิงเขาเรียกเป็นกริดมาแล้วก็ออกไปยิงทีผมเพราะว่าถ้าเราออกไปยิงสองรอบเลยบอกเลยว่าเราตายแน่นอนนะเพราะว่าคือ skill cooldown ของเราอ่ะมัน cooldown ไวก็จริงแต่ว่าคือพอมันจะ cooldown เสร็จตอนที่ศัตรูมันยิงไอเนี่ยเป็นเกล็ดออกมาพอดีผมก็คือมันเป็นการ counter attack อะเนี่ยพอมันยิงเราปุ๊บเราก็กดเอ่อ skill สวนกลับไปประมาณนี้ผมเป็นการ counter attack นะ <laughs> อย่างเท่เลยบอกเลยอย่างเท่เลยนี่อะไรกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนะคือพี่ว่าอย่างน้อยคือพี่ต้องทดลองอะ <laughs> ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าคือจริงๆอะอาวุธอาวุธนี้มันก็สามารถฆ่าบอสง่ายๆนะผมก็คือโดยทำอย่างนี้นะก็คือเป็นสูตรและก็เป็นวิธีเดียวที่สามารถทำได้นะเพราะว่าวิธีอื่นที่พี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำได้หรือเปล่าแต่ว่าของคูล่าเนี่ยมันทำได้อย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างเลยคือพี่เคยสอนนะไอคลิปสอนฆ่าเบโตะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับของอิสระก็คือเราไปยืนตรงไหนก็ได้ผมโดยที่มอนอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วก็เราสามารถฆ่าได้ตลอดเลยแล้วก็ของนารุโคมิก็เหมือนกันแต่ว่าของนารุโคมิมันจะได้แค่แบบเป็น skill ตัว R ผมก็เป็นการยิง skill ตัว R เขาเรียกเป็นเหมือนกับอ่า skill มันติดตามมาเออมันติดตามตัวเนี่ยก็คืออันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าที่ที่พี่ทราบเลยก็คืออิสะเป็นอาวุธที่ใช้ในการฟาร์มบอสบอสโตะได้ไวที่สุดเท่าที่เคยลองผมเพราะว่ามันมีทั้ง skill ตัว skill การตีธรรมดา R E ประมาณนี้ R E I F I E ประมาณนี้คือการตีธรรมดาคือมันโหดมากนะไอ้เจ้าอิสะเนี่ยบอกเลยว่ามันอย่างเจ๋งเลยโอเคผมในนี้หลอดมันเหลืองนะโอเคเดี๋ยวพี่จะรอให้มันตายแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองรอจนกว่าให้มันตายเราจะเขาเรียกว่าเหมือนกับพูดคุยไปเรื่อยๆผมก็ตอนนี้เขาเรียกว่าจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะมันไม่ต้องอยู่ตรงถังขยะอะไรผมให้มันติดกองรั้วแค่นี้ก็พอผมเราก็สามารถ skill ได้ผมเพราะว่าไอ้ skill ตัว F เนี่ยมันไกลมากนะไอ้ของกุล่าเนี่ยคือที่พี่ชอบดาบดาบนี้เนี่ยเพราะว่าคือมันโหดมากนะแล้วก็คือยังไงมันมันได้ทั้งการฟาร์มการต่อสู้ระยะใกล้แล้วก็มันมีสองโหมดผมคือมันสามารถเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยคือฟาร์มได้แค่โหมดหนึ่งนะไอโหมดสองเนี่ยมันฟาร์มไม่ได้นะเพราะว่าถ้าหากว่าไอ้ไม่ใช่ดิฟาร์มได้แต่โหมดสองไอโหมดไอโหมดหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติเราฟาร์มโหมดหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันฟาร์มไม่ได้เพราะว่าโหมดหนึ่งอ่ะมันเป็นระยะใกล้หมดเลยมันต้องแบบเขาเรียกเป็นระยะระยะเขาเรียกว่าระยะไกลอย่างเดียวก็คือไอ เขาเรียกว่าดาบคู่หรือว่าเขาเรียกโหมดสองผมก็มีแค่ skill ตัว F ที่สามารถที่สามารถทำได้นะส่วน skill ตัวอื่นเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ผมแต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆใช้อาวุธอะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้เราจะมาทดสอบดูว่ามันจะได้เขาเรียกว่าอาซิเซลหรือเปล่าตอนนี้น้องเขามีอาซิเซลอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ผมเดี๋ยวเราจะรอดูว่ามันจะขึ้นไปถึงแสนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่ารอให้บอยโตะตายทีแล้วผมเดี๋ยวเราจะตัดมานะครับโอเคผมตอนนี้บอยโตะตายแล้วผมก็เอ่อเดี๋ยวเราจะลองดูแล้วเพราะว่าศพมันอยู่แถวนี้แถวไหนวะ ในศพอยู่แถวไหนวะเอ้ยศพบอสโตะ what the fuck หายไปไหนแล้ววะเนี่ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่เดี๋ยวเราจะกดแล้วกันนะเราจะกดกินนะผมก็โอ้โหดูดิเฮ้ยได้ซีเซลหนึ่งแสนจริงๆดูดิเนี่ยมันเพิ่มมาหนึ่งแสนจริงๆ what the fuck เอ้ยคือมันได้หนึ่งแสนจริงๆนะมันสุดยอดไปเลย <laughs> โอ้เลยเชดเป็นไปได้ผมก็อันนี้ผมเป็นเรื่องจริงนะคือเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบแล้วผมก็อันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ข่าวเลยเขาเรียกว่าเป็นรายการทดสอบที่รู้สึกว่าแม่งเถื่อนที่หมายเลย <laughs> ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้อาซิเซลหรือว่าอยากจะได้เป็นอ่าเขาจาภายในวันเดียวนะหรือว่าสิบล้านอาซิเซลภายในวันเดียวมันก็สามารถทำได้ผมโดยการฟาร์มโบยโตะสักประมาณสักวันละประมาณอ่ายี่สิบสามสิบตัวประมาณเนี้ยให้ได้วันประมาณสักสองถึงสามล้านมันก็สามารถที่จะฟาร์มได้ผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนวิธีการฆ่าบอยโตแบบฟรีๆนะผมแล้วก็โดยที่เราไม่ทำ damage อะไรเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะผมก็เป็นสรุปว่าทางฝั่งเจ้าไอเขาเรียกว่าบอสไอโตหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นบอสนกฮูกเนี่ยมันให้อาซิเซลของเราจริงๆคือหนึ่งแสนอาซิเซลจริงๆผมก็เป็นสรุปว่ามันสุดยอดเลยผมโอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย first class มานี่ไปไหนอะ first class นี่จะทำร้ายเด็กๆเหรอเนี่ยโอ้โห first class ทำไมเป็นอย่างเนี้ยเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ้ยเด็กๆหวัดดีจ้าโหนี่อะไรเนี่ยโอ้โหตีนี่รู้จักเปล่านี่รู้จักเปล่านี่ไม้กวาดปัดฝุ่นรู้จักเปล่าเนี่ยนี่บอกเลยว่าไม้กวาดปัดฝุ่นแล้วอะไรของมันเนี่ยโอ้โหเจ้า ซี จี เอ็ม ซี จี มานี่มานี่โอ้โหมันวิ่งเก่งจังวะนี่เก่งจังวะมานี่เออตายไปโอเคบอกเลยว่าเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยน้องเขาฟาร์มหลังถังขยะอยู่แป๊บนึงเราจะช่วยน้องเขาเรายิงให้น้องเขาโอเคสวยนั่นแหละเออเยี่ยมเดี๋ยวเราจะมาแกล้งน้องเขาน้องเขาแล้วกันนะไอ้แล้วใครมันทำอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ซีดีจีบ้าเอ้ยมาดิโบกสะบัดนี่รู้จักบ้าหรือไม่เมื่อก่อนบัดฝุ่นเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยมันทำร้ายเด็กเราเอ้ยมันทำร้ายเด็กเราว่ะอื้อยิงไปยิงไปนี่บอกเลยว่าโหเขาเรียกว่านารุความมิสู้กับอาวุธห้าแสนเจ็ดสิบห้าล้านมาตาห้าแสนบาทนี่อะไรเนี่ยเอ้ยนี่อะไรเนี่ยเจ็ดสิบห้าล้านมาตาห้าแสนโอ้เลยเจี๊ยทำไมรู้สึกว่ามันเล่นยากจังวะอาวุธไอ้นี่ <laughs> อาวุธอาวุธอะไรเนี่ย ดูดิมันต่อต่อได้เรื่อยๆเลยโอ้โหอาวุธอะไรของมันเนี่ยเปรียบยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยแล้ววิ่งก่อนแล้วกันเฮ้ยอย่ามาอย่ามาเฮ้ยเดี๋ยวยิงนี่ติวโหนี่ไม่โดนไม่โดนด้วยเออเออตายเรียบร้อย <laughs> โดนเด็กทำร้ายเขาเรียกแบบยังไงคือสมัยนี้คนมันทำร้ายเยอะนะขนาดยืนฟาร์มเฉยๆนี่ยังตายเนี่ยก็เหมือนคนเนี้ยแบบอยู่ๆวิ่งเฉยๆก็อาจจะตายได้ถ้าว่าเจอผมเนี่ย <laughs> แล้วอะไรเนี่ยเด็กอู้วันนี้นี่เป็นไงรู้จักป่ะมากวาดปัดฝุ่นเนี่ยรู้จักไหมรู้จักไหมนี่นี่รู้จักไหมนี่นี่หมุนหมุนเป็นไงเนี่ยโอ้โหอย่างเท่ดูดิเอฟเฟกต์อย่างสวยดูดิเนี่ยเวลาหมุนเอฟเฟกต์อย่างสวยเลย <laughs> เอาเลยเช็ดนี่มาอะไรกันเฮ้ยน้องมานี่มานี่มานี่แล้วเออมานี่หน่อยกลัวอะไรเนี่ยจะกลัวอะไรแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> จะไปกลัวทำไมเนี่ยโอ้เลยเช็ด <laughs> กลัวทำไมเนี่ยรู้สึกว่าน้องคนนี้เขาจะเป็นไซตามะที่รู้สึกว่าเขาจะน่าจะปลอมแปลงตัวผม <laughs> กลัวทำไมเนี่ยเอ้ยวันนี้วันนี้ไม่เห็นน่าจะน่ากลัวอะไรตรงไหนเราจะลองเขาเรียกว่าลองแบบนี้กันไม่รู้ว่า skill ตัวเองของมันเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งแบบขึ้นข้างบนหรือเปล่าไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่พุ่งขึ้นข้างบนเดี๋ยวเราจะกด skill ตัว F พุ่งไปไม่โดนเดี๋ยวต้องมันต้องลองแบบนารุคามิตอนสามารถทำได้อ่าโอเคผมก็อย่างเงี้ยสำหรับวันนี้นะครับถ้าว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กันนะผมแล้วถ้าใครก็พี่ทำคลิปอะไรแบบนี้ต่อเลยพี่ทำคลิปสอนแล้วต่อลืมคอมเมนต์กันนะผมยังไงนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับโอเคเลยครับสวัสดีครับผมครับแห่ไปละไปแล้ว